ผลงานของนิชาวันนี้ นี่บ่ค่อยได้ลงส่อนนำเพิ่นดอกพี่น้องว่าย้านปิงเนาะ ปิงหลายๆน้ำที่ตัวใหญ่ๆปิงขาวเฮ้ย นี่ล่ะจ้ะนี่ก็ส่อนแน่แล่นขึ้นแน่ย้านนี่ล่ะจ้ะแมงระงำจะเฮ็ดจั่งใดกินดอกนี่บ่ค่อยมักปานใดแหน่ หลายๆอยู่พี่น้องจ้ะ
เอายิงให้หมองนี้
นั่งตุนนั่งตุนแล้ว
พี่น้อง ขึ้นแล้ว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 เมื่อยแล้ว
นี่นี่นี่แม่งโคตร
ผมมันคงใหญ่
เออพูน่ะ
โชว์แน่ผู้นิดผู้หน่อยแน่ เจ๊ไก่มา
แต่ย่านเราเป็นญาติ
มาเบิ่งมาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งผลงาน
ป่ากระโดดออกไปย่ำเลยวะ
จ้าอันนะแล้วมีคนป่า นี่จ้ะ
โอ้บอสต้นเอาเอามาใส่ไว้ว่าหั่นตัวนั้น
แมงละงำหน่อยพี่น้อง
อันลูกปลานิลนั่น
อันนั้นก็แมงละงำ
ตัวเราใส่ให้ว่าหั่นนี่
โอ้
แมงละงำของเจดูของเจเปิดแฟลชกัน
ปลา ป่ามันกระโดดออก
นั่นดิ
เก่งเลยเดี๋ยวนี้
เอาวะ โอ้คือบ่เห็นหุ่ง โอ้
คือออก
นี่ละจ้ะแมงละงำหน่อย
ฮู้บ่แมงระงำเป็นตัวใด
นี่อะไร หูบ่คะแมงละงำเป็นตัวยังไงอย่าเอามาไก่กล้องอะไรเดี๋ยวเอาเอาแบมือสิแม่ เออนี่นะพี่น้องแมงละงำ อืมแมงละงำแมงละงำเออได้หลายได้หลาย ได้หลายพี่น้องจ้ะพูดนะ ผู้พามาก็ได้หลายอันนี้ก็เล่นขึ้นเล่นลงมันย่านปิง เพราะว่าหมู่ย่านละข่อยนี่ละย่าน มาเบิ่งของนิชาพี่น้องจ้า นี
แองย่านยังถือเรื่องปิ่งกัน่เลย
เออแห่งย่านยังถึก นี่ของนิชา
ไปเบิ่งที่โค้งนั่น
นี่
โค้งนั่นนั่นอันนั้น นะ
มีแต่ตัวใหญ่ให้ปิ่งเพิ่นก็ได้ปิ่งข้าวเนาะ
บ่ซุ่มส่วนบ่ลงจากเที่ย
พูดมองนึงอ่ะมองปิ่งกันเด้อมันเป็นปิ่งเข็มว่าที่พาไปมันถืออยู่เด้
คุณแม่ยายอันนั้นนั่น มึงแม่ยายนั่นบ่ขึ้นจากเที่ยกล่องแล้วใหญ่ๆนั่นนั่นจนโยด
โอ้แต่ย่านเนาะปิ่งเข็มค่ะ
มันสอนไปขายเนาะ
นั่น เราเอาตั้งแต่เฮามาพุ่น
สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี้ไปไต่แมงซ้อนบ่มานค่ะพี่น้องจ้าวันนี้มาพามาทางน้ำค่ะเขื่อนส่อนแมงระงำค่ะพี่น้อง หลายพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ค่ะ บ่แม่นแมงระงำเด้ปลิง ปลิงค่ะพี่น้องปลิง เจ๊ไก่สู่ตายใช่ปะ ค่ะพี่น้องเห็นบ่น้ำเป็นน้ำเขื่อนนุนขึ้นมาค่ะพี่น้องจ้ะ ถืออยู่ตีเอ็ม ไป เนี่ยละพี่น้องคือบ่เห็น
ไปส่งตู้
เรียกว่าหอยเชอรี่ได้สองตัวเออ นั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งไตแนบๆอยู่นะเห็นดิวะ
บอก
นั่นเด้ นั่นไง
บ่แล้วนี่บ่
เออพี่สองตัวนี่ตัวหนึ่งเออ นี่หันละเปิดขึ้นมา กุ้งบ่กุ้งเต้นบ่
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น เอาพี่น้องคนหลายๆเขาเจ้าก็ขึ้นไปแน่เพนทั้งพุ่น เดี๋ยวให้เบิ่งนี่พี่น้องพากันมาส่อนแมงอันนี้ใช่ละ ใช่ละนี่ของนี่ แมงระงำ ไม่ต้องสิพาไปเบิ่งเพิ่นเด้อวะนี่ อย่าลงเลิกอย่าลงเลิกลงตื่นปิงหลาย บ่ได้ตัวน้อยเด้อค่ะทอเสือกขาวนี่ ไว้บ่ได้เว้าเล่นเด้ กันบ่ได้เว้าเล่นเด้กันเว้าอีหลี เบิ่งพี่น้องพามาเบิ่ง แมงระงำ นี่บ่ได้เลยบ่ค่ะบัดนี้นี่ <laughs> นี่ ส่อนเก็บ
แต่ไม่เข้าเลยครับ
แต่ว่าเศร้าอ่ะจ้ะนี่เบิ่งค่ะอันนี้เพิ่นส่อนแต่ว่าเศร้าเบิ่งก่อน
รถนะ
ไปจ้ะพี่น้องส่อนแต่ว่าเศร้านี่ว่าซั่น งามหน่อย ก็สิได้แต่ละตัวเก็บแต่ละตัว หลายๆมันหันไปใส่เมื่อบัดแล้ว
ออกเมื่อเวลาจ้ะ
อ๋อ
ว่าบ่ถือ
มาถึก พี่น้อง นี่ ปุ่นนะผู้บ่าวหน่อยลงน้ำ ปุ่นนะคะนะ โอ้เมื่อยพี่น้อง นี่ก็ส่งเมื่อยแล้วล่ะ เฮ้ยเห็นปิ่งแล้วขึ้นไปขึ้นมันให้มองจะตัวไง ถือยุ่งเบาๆซิ คันเว้าแล้วมันย่านตัว อันนี้อันนี้วิธีสอนแบบย่านปิ่งพี่น้องลงไปแป๊บๆก็โยนสวิงขึ้นมา นี่ไงถืออยู่ นี่ อันนี้สองตัว นี่ปลาน้อยเทินปลาน้อยเทินนี่เต้นแดบๆอยู่นั่นนะนี่นี่
นั่นไป บ่ เอออยู่บ่แม่น
โอ้ดิ
จำนี่บ่
อันเดียวตัวนึง นี่นี่ นั่นนี่ขี้ตมนี่ เออ
จักอยู่ไส
นี่ อันเดีย อันเดียวเอาดากขึ้นนะ
โอ้ เห็นพี่น้องเอ้ย
แบมือกันนะมันได้ยักตัว นี่เลยพี่น้อง <laughs>
ผู้สูตาย
ดูตายแล้วทั้งหมด
น้ำ
เดี๋ยวนี้ลงสอนกันเด้อพี่น้องจ้าทั้งย่านปิงกับพวกนั้นเล่นขึ้นเล่นลง
น้ำเกือบเพียงเอว
อ้ามีหอดแมงนางงำบัด
พี่น้อง มิติใหม่ แห่งการยำแมงตับเต่ากลางคืน
เออ
ไป ยำแมงระงำมาพี่น้องมาส่อนแมงระงำมาได้ได้พอกิน
มาแก้มือแก้มือ
มาแก้มือพี่น้องว่าสิอันเอาลำโพงมาไต่ แมงเอียงเกาะ
อันนี้พี่ชอน
แมงจีซอนลำโพงสาดบ่เข่าอีกแล้วเป็นคือเมื่อคืนพี่น้องจ๋า กันเลย
ตู้เสีย
ตู้บ่แม่นตู้เสียสายชาร์จมันล่ะ กันเลย ยำแมงตับเต่ากลางคืนมานี่
มันเห็นเป็นตัวอยู่เด้
แมงดาบ่
แมงตับเต่า
ต้องยำมุนไอ้หยะผุนเด้มจังสิขึ้น
แต่ว่ามันเหมือนว่าเขาเด้ มันว่าเขาสวิงเนาะ
ต้องยำมุนมุนจนน้ำเป็นขี้ตมพุ่น
สายยำนั่นเนาะ
ยำจนมันลาบคาบพุ่นเด้
ยำอยู่บดมือนี่ยำอีก
วะ แมงเขาหูดังค่อย โอ้ แมงคือหลายแท้ โอ้เจ๊ได้อีหยังแน่
ทันมันขึ้นมา
ของข่อยบ่
ของเขา
เออเออ
โอ้โอ้ยเลยมันเลยติ ตอนนี้ของข่อยก็ต้องมาอยู่
เสียบมันไตขึ้น
ต้องยำให้มันจนเป็นดาบขี้ตุ่มพุ่น
มัน ทำอะไรนี่แม่ข่อยก็ได้
ได้แมงดาตัวเดียวติ
มันได้ตัวเดียว
แม่หนังน้ำกับนี้ด้วยกันด้วยนี่
ก็มีแตะมือนั่นขอยก็ได้อยู่นี่เดี๋ยวเราแกงนึงแมงระงำนะ
เอามาอย่าง
ก็มาส่อนแมงตับเต่าก็เอาแมงระงำได้แกงนึง
เอามาส่อนแมงตับเต่าก้อนให้ละติ
โอ้มาหลายเทื่อละมงนี่ เขียดถือแค่แต่ก้อนๆคนก็อยากลงแน่แล้วเนาะ นี่แต่เฮา สายจวดพี่น้อง <coughs> สู่บ่ไหวข่อยแม่งเขาดัง โอ้แม่จะขึ้น
โอ้ย หลายคักแน่
โอ้โหคนดัง
แม่งบินนี่นะมันแม่งอันเขาเฮ็ดดิ
ยังบัดนี้ยังบัดนี้เอาเอาเอาทั้งพูดเอา
เอาเอาเอา
พี่น้อง
เอาบ่ได้
ยังบัดนี้เอา
บ่ได้ซ้ำแมงตับเต่า มันแทงมือมันเลยหล่น
แง่ไข่มดแดงคุณบ่อื่น
มา
แม่นตัวผักหวานเขาเจ้าได้เดี๋ยวเขาเจ้าไปมานี่ เจมุกมันไหม ไอ้ไก่ ไอ้มุกไปได้แถวผักหวานมานี่ ทั้งผักหวานทั้งไข่มดแดงอ่อนๆเป็นดอก
เขาคือว่าผักหวานว่าทันเนี่ยโอก
ออกแล้วเสื้อเอ้ยนี่ไอ้ไปมาแล้วหนักบ่ทันได้ยาว แต่ช่วงพุ่น ฝนตกมันก็ออกตัวลิ้นหน่อยๆก็ออกตัวผักหวาน
เนี่ย เขาได้เร็ว
เขาได้หมักลายนึงมานี่เขาได้มาขายไปเลย
ไปเร็ว เพื่อนว่าว่าท่านไหนมีว่าท่านไหนมี
เฮ้ยไปหาเสื้อคน เก็บมากินเทื่อสองเทื่อเลย
ไผ่ก็ลง อยากไปจ้ะ
ไอ้มุก
เอามันมาบ้านเขาบ่
แล้วก็อยู่บ้านเฮาได้ล่ะ
เอา มันไปเฮ็ดงาน
มาเลย
ลูกใส่ พวกจงนี่แหละ
มุกเสริมสวย
โอ้เออเออเออ เออนั่นละ เห็นมันลงอยู่
อืม
เพิ่นไปคุณบ่
บ่บ่
บ้านเขาคุณบ่
บ้านเฮานี่ล่ะ บ้านเฮาก็ออกเสื้อโลดข่อยไปมาเบิดแล้วผู้มังแง้วมันจะต้นใหญ่ๆข่อยไป สุดไปกับพ่อมังอ้ายนั่น
เพิ่นไปบ้านดิจี้คุณบ่
บ้านไหนก็ไปตัวเฮาก็ได้
บ่จัก
บ้านเฮาก็ออกมันสิบ่ออกฝนลิ้นใส่แล้วเนาะ
จากป้าเด้น่ะ
มันสิบ่ฮู้จักนี่มองไป
บ่ฮู้จักกับพาไปเสือ
มองไปแย่ไข่มดแดงนี่มีแต่ต้นผักหวานแล้วนะ
ผู้เฮาบ่ฮู้จักเด้ว่าได้ไปไส
โอ้ งืดเด้
ไปไปได้
เดี๋ยวพิจารณาก่อนมื้ออื่นถ้าบ่เมื่อยข่อยบ่ค่อยข่อยบ่ได้นอนนี่ข่อยมันสิเป็นแนวอื่นล่ะ แต่ก็สู้ตายอยู่กลางเว็น
อยากไปก็เมื่อพักผ่อนตัว
ห้วยเก็บเขียนพ่อออมแม่
เออ จังไดมัน มันมีแบตอ่ะ
มามื้อใดก็ช่วยมื้อนั้นเฮ้ยอิหยัง พี่น้อง
ถ้าได้ย่างนึงก็ย่างนึงตัว
เก็บเขียดเก็บเขียด
จังก็เสียเปรียบ
มาลงนี่แล้วคัน ไปใส่แล้ว โอ้ จักอิหยังเนาะพี่น้อง
เอ้ย
เล่นขี้ต้มระบาด
มันก็อยู่ใส่ที่ว่ามี
เปลี่ยนแผนแล้วพี่น้องลงห้วยแล้วบัดนี้เก็บเขียดน้อยแล้วบัดนี้ หม้องใดมันซุ่มมันก็หลายหม้องใดมันบ่ซุ่มมันก็บ่หลายทั้งหน้าซุ่มมันก็หลายแม่นปลาผักดอแด้บ่คุณ พี่น้องเก็บเขียดน้อยเด้อบัดนี้ มือหอบลำโพงลำเพลงมานำพุ่นน่ะ มาสามคนพี่น้องมาแต่แม่ยิง เด้ผักดอแด้ต้นแก่แล้วมันก็อ่อนอยู่ได้ละดอกมันก็สิบ่ออมสิได้อยู่บ่
ไปบอกมันก็ออมได้ที่เก่า
เนาะมันก็แซ่บคือกันมันก็กินหอมคือกันอยู่เนาะ พี่น้องเก็บเขียดน้อยเหมือนกันจ้ะ